ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง
ปตทสผเกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียง ช่วงสัมมาอาชีพ
เรามากันที่อีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าอยู่ท่ามกลางสายลมทุ่งนา น้ำแล้วก็ดอกไม้นะคะ เราจะพาทุกท่านมากันอีกที่สวนบัวหนึ่งแต่จริงๆแล้วที่นี่ต้องเรียกว่านาบัวนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อรังสรรค์พริ้งเหมนะครับ เป็นเจ้าของนาบัวที่ศรีสำโรงครับ
ค่ะ นาบัวของเราเนี่ยปลูกเป็นพันธุ์อะไรคะ
เป็นบัวฉัตรนะครับ เป็นบัวฉัตรขาวกับฉัตรแดง เป็นตระกูลเดียวกันกับบัวหลวงครับ
เอ่อต้องบอกว่าทำไมถึงปลูกบัวด้วยจริงๆอาชีพหลักของเราคืออะไร
อาชีพหลักของผมก็ ทำสวนทำนานะครับ แต่ว่า ในพื้นที่ตรงนี้นี่มันเป็นที่ลุ่มเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ พ่อเขาก็มีความคิดว่าจะ น่าทำนาบัว เพราะว่าบ้านเราก็ยังไม่มีใครทำเป็นนาบัวเพื่อตัดดอกขายนะครับ ก็เลยคิดว่าเราก็ปรับพื้นที่แล้วก็ นำไหลบัวมาปลูกนะครับ นาบัวเราเริ่มปลูกมาเกือบสิบปีแล้วครับ เพราะว่าพ่อพ่อพ่อจะทำก่อนหน้านี้ แล้วผมก็มารับช่วงต่อ
แสดงว่าในระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแม่ค้าประจำเรามีร้านประจำของเราที่ต้องการ
ใช่ครับ
ผลผลิตของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ มีมีแม่ค้าประจำครับ เราเก็บเก็บทุกวัน จะมีวันโกนวันพระและวันพระใหญ่หรือว่าช่วงเทศกาลนะครับ แล้วก็จะเก็บส่งแม่ค้าประจำทุกทุกทุกวันทุกวันเว้นวันอะไรแบบนี้ครับ
รายได้ถือว่าดีไหมคะ
รายได้ถ้าเทียบกับปริมาณเนื้อที่หนึ่งไร่กับการทำนาหนึ่งไร่ทำนาบัวจะดีกว่าครับ
งั้นถามว่าในส่วนของต้นทุนของนาบัวเราเนี่ยมันมีต้นทุนอะไรบ้างที่เราต้องต้องทำ
ครั้งแรกเลยจะหนักตรงที่เราจะต้องปรับพื้นที่ให้เป็นที่ที่ลุ่มเพื่อกักเก็บน้ำแล้วก็เราต้องซื้อพันธุ์ไหลบัวมาปลูก แล้วก็ ส่วนนั้นเป็นส่วนที่เราลงทุนแค่ครั้งเดียว เพราะไหลบัว ของแปลงต่อไปเราก็สามารถใช้ไหลบัวของแปลงเดิมนำไปปลูกได้ ส่วนต้นทุนที่ต้องหมุนเวียนก็คือพวกปุ๋ย และพวกชีวพันธุ์ต่างๆที่เราฉีดเพื่อดูแลรักษาครับ
ปกติแล้วบัวมันมีโรคไหมคะ
ปกติบัวจะมีมีแมลงศัตรูพืชครับเพื่อเพื่อพวกหนอนใยเพี้ยเพี้ยไฟที่เข้าทำลายก้านดอกที่ทำให้ดอกมันก้านดอกเขากรอบนะครับเราก็จะมีพวกชีวพันธุ์ฉีดพวก บี ที ฉีดเอ่อหนอนอะไรแบบนี้ครับ
โดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนของ รายได้จากการทำนาบัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ
เฉลี่ยต่อต่อหนึ่งแปลง วันละก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับ แปดพันถึงเก้าพันบาทต่อหนึ่งแปลง ต่อเดือนนะครับ
อืม แล้วเรามีทั้งหมด
ผมมีอยู่สองแปลงครับกำลังมี plan ที่จะขยายต่อ เพราะว่าที่ผ่านมานี่บัวไม่พอจำหน่ายให้กับแม่ค้าครับ
นอกจากเราทำในเรื่องของการผลิตบัวแล้วนะคะ แล้วก็ส่งดอกบัวไปจำหน่าย
ครับ
เรายังมีผลพลอยได้จากการทำนาบัวอย่างอื่นอีกไหมคะ
ในนาบัวก็จะมีน้ำเนาะผมก็เลยใช้ปลานิลนะครับ เอาปลานิลมาปล่อย เพราะว่าในหนึ่งหนึ่งปีเราจะย่ำบัว ย่ำบัวสองครั้งประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนน่ะย่ำหนึ่งครั้งแล้วก็ระหว่างย่ำเราก็จับปลานิลขายด้วยครับ
ค่ะ อธิบายการย่ำค่ะ ก็คือการทำยังไง
การคือบัวจะมีอายุของเขาที่เราที่มันจะเริ่มจุดที่ไม่คุ้มที่เราจะจะเก็บละ
อ่า
เช่นว่าบัวมันเริ่มเก่าแล้วประมาณห้าเดือนหรือหกเดือนเนี่ย เราก้านเขาก็จะดำแล้วก็ดอกก็จะเล็กลงเราก็ต้องใช้เนี่ยรถไถ เดินย่ำให้เขาเน่า พอย่ำสักสองเที่ยว พอเขาเน่าแล้วเราก็นำไหลบัวที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาลงดำเหมือนดำนาครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณหกอาทิตย์เราก็เริ่มเก็บดอกจากแปลงนั้นได้ครับ
แค่หกอาทิตย์เองประมาณเดือนครึ่งเราก็สามารถที่จะได้
ใช่ครับ
เงินจากการทำนาบัวตรงนี้แล้วอืม
ดอกบัวใช่ ใช่ใช่
นอกจากเราได้ปลาที่เราปล่อยลงไปในนาบัวแล้วในเรื่องของฝักบัวหรืออะไรล่ะคะ
ฝักบัวพันพันบัวนี้เป็นเป็นบัวฉัตรนะครับ เรื่องของการฝักบัวมันจะไม่ค่อยติดเมล็ดที่ฝักนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ ใช้เก็บ อดอกขายกับใบสำหรับ แม่ค้าที่เขาทำข้าวข้าวห่อใบบัวครับ ก็สามารถเอาไปจำหน่ายได้ครับ
ก็เรียกว่ามีช่องทางในการจำหน่าย
ใช่ครับ
อื่นๆที่มันเป็นผลพลอยได้มาจากนาบัวของเราหนึ่งขายดอก
ครับ ครับ ใช่ครับ
สองอาจจะขายฝักบ้างใบบัวบ้าง
ครับ ครับ
หรือจะทำในเรื่องของพวกสัตว์น้ำที่มันอยู่ในนาบัวแล้วแต่ว่าเราจะใช้
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนบัวบัวที่เขาบานเนี่ย
อะไร
หรือว่าใกล้บานที่เรียกว่าบัวแย้ม เราก็สามารถเก็บแล้วก็เอามาคัดแยกเอาเกสรออกมา เพื่อที่จะผลิตเป็นน้ำเกสรบัวได้ครับ
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการใช้การวิจัยการใช้ในเรื่องของหลักวิชาการเข้ามาช่วยนะจริงๆแล้วมันสามารถต่อยอดสร้างรายได้อื่นๆเสริมให้ได้
ใช่ ครับ
หรือถ้าบางคนเนี่ยสามารถทำเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วย
ใช่ครับใช่
เอออันนี้มีการคิดเอาไว้ไหม
ก็มี plan อยู่ครับ มี plan อยู่เพราะว่า เพราะว่าเรา การเกษตรเดี๋ยวนี้มันเริ่มที่จะต้องเปลี่ยนไปในเชิงท่องเที่ยวมากขึ้นครับ เพื่อที่จะให้รายได้มันเข้ามาในฟาร์มในสวนเรามากขึ้นครับ
อืมค่ะ แล้วอยากจะฝากอะไรไปถึงทางด้านของพี่น้องเกษตรกรหรือว่าเอาเอาเริ่มต้นก่อนเกษตรกรก่อนใครที่ คิดว่าอาชีพเดิมที่คุณทำอยู่แค่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วเรามองหาอาชีพเสริมหรือว่าอะไร
สำหรับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือว่าเจอเกี่ยวกับราคาผลผลิตที่มันไม่แน่นอนนะครับอาจจะแบ่งแปลงแปลงออกสักแปลงหนึ่งแล้วแต่งให้มันเป็นที่ลุ่มแล้วสูบน้ำใส่ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงบัวเลี้ยงปลา แล้วก็ทำให้มันมีรายได้เพิ่มมากขึ้นใช้ใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อที่มีรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวมากขึ้นนะครับ สำหรับผู้บริโภคเองนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเทศกาลซะมากกว่าครับอยากจะเชิญชวนให้ใช้ดอกบัวกันเยอะๆเช่นงานแม้แต่งานแต่ง หรือว่างานงานพิธีต่างๆอะไรอย่างนี้ครับให้หันมาใช้ดอกบัวกันเยอะๆมันจะช่วยให้ให้เกษตรกรในท้องถิ่นนะครับมีรายได้กันมากขึ้นนะครับ
ก็เรียกได้ว่าลองดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่มีความจำเป็นต้องใช้ดอกไม้นะคะในเรื่องของการตกแต่งสถานที่ไม่ว่าจะเป็นตามโรงแรมรีสอร์ทที่พักนะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะในส่วนของดอกบัวซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นดอกไม้ที่เมื่อเด็ดออกไปแล้วอ่ะเขาก็มีความทนทานกับสภาพอากาศพอสมควรนะคะและที่สำคัญก็จะมีความสวยงามด้วยค่ะที่สำคัญนั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพระพุทธศาสนาถ้าใครที่มีความสนใจในเรื่องนี้อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะกับผลิตภัณฑ์ดอกบัวของนาบัวเราค่ะใช้ชื่อว่า
ศรีสำโรงนาบัวครับ
นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาดูงานหรือว่าอยากจะสั่งออเดอร์ล่ะคะติดต่อได้ที่ไหน
สำหรับผู้ที่สนใจต้องการบัวนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือในเพจของรังสรรค์ปิ้งเหมสวนไผ่ใจดีนะครับ
ปตทสผเกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง